วิธีหาวันดีฤกษ์มงคลง่ายๆด้วยตัวเอง วิธีการนี้เพื่อนๆสามารถหาฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ทำการค้าการขายออกรถใหม่ได้ด้วยตัวเองไปดูกันเลยค่ะ
กดติดตามช่องหมอณียิปซีร่ำรวยให้ด้วยนะคะ
ศาสตร์การดูวันดีวันมงคลหรือวันชัยฤกษ์เป็นศาสตร์โบราณของทางภาคเหนือ แต่สามารถเอาไปใช้ได้ในทุกภาคได้เช่นกันค่ะ ศาสตร์นี้นะคะ การดูวันดีวันมงคล เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในการหาวันดีหรือวันมงคลสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ การออกรถใหม่ การเปิดร้านค้า เปิดกิจการนะคะ หรือว่าฤกษ์อาจจะว่าซื้อกระเป๋าใหม่ ใช้กระเป๋าใหม่ได้หมดเลยนะคะ ออกรถใหม่ ได้ทุกอย่างเลยที่เราคิดว่าเราอยากทำให้เป็นสิริมงคลอย่างเงี้ยค่ะ การเชิญสิ่งของต่างๆ วัตถุมงคลอะไรเข้าบ้าน หรือนำสิ่งดีๆเข้าบ้านแบบนี้สามารถมาดูวันมงคลที่หมอณีจะลงไว้ให้นี้เอามาใช้ในการหาฤกษ์ได้ง่ายๆด้วยตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีวันอะไรยังไงบ้าง แล้วเราจะดูแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันดีวันมงคล วันถูกโฉลก วันชัยฤกษ์ตามแบบโบราณ 1 ค่ำช้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรม ดี 2 ค่ำฟังธรรมกลางป่าช้าไม่ดี 3 ค่ำล้างมือท่าคอยกิน ดี 4 ค่ำนอนปลายตีนตากแดดไม่ดี 5 ค่ำผีแวดล้อมปองเอาไม่ดี 6 ค่ำลงสำเภาไปค้าดี 7 ค่ำเคราะห์อยู่ท่าคอยชนไม่ดี 8 ค่ำสารวนบ่อเมี้ยนไม่ดี 9 ค่ำถูกเสี้ยนพระรามไม่ดี 10 ค่ำหาความงามบ่ได้ไม่ดี 11 ค่ำขี้ไร้เกิดเป็นดี ดี 12 ค่ำบ่มีดีสักหยาดไม่ดี 13 ค่ำชัยยะปราบชมพู ดี 14 ค่ำศัตรูปองร้ายไม่ดี 15 ค่ำถูกแม่ผีหลวงปองเอาไม่ดี วันดีวันชัยฤกษ์แบบโบราณ 1 ค่ำช้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรม 3 ค่ำล้างมือท่าคอยกิน 6 ค่ำลงสำเภาไปค้า 11 ค่ำขี้ไร้เกิดเป็นดี 13 ค่ำชัยยะปราบชมพู ช้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรมนะคะสำหรับ1 ค่ำความหมายก็คือมีสิ่งที่ดีแล้ว ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป 3 ค่ำล้างมือถ้าคอยกิน หมายถึงว่าทำอะไรก็ง่ายสะดวกสำเร็จแน่นอน มีอยู่เฉยๆคนก็มาช่วยเหลือเอามาให้ ความหมายเป็นแบบนี้นะคะ 6 ค่ำลงสำเภาไปค้า อันนี้เหมาะสำหรับการค้าขาย การเจรจาการค้า จะสำเร็จผลนะคะ มีเป้าหมายว่าเราจะไปตรงไหนอะไรแบบไหน แล้วก็สำเร็จมีกำไรนะคะ 11 ค่ำขี้ไร้เกิดเป็นดี หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมา จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มั่งมีสีสุข มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น 13 ค่ำชัยยะปราบชมพู ความหมายหมายถึงว่าชนะปราบมารนะคะ ศัตรูแพ้พ่าย ชนะเหนือสิ่งไม่ดีต่างๆ อันนี้คือความหมายของ 13 ค่ำชัยยะปราบชมพูนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะว่าจะเอาฤกษ์ไปวางใช้ในงานอะไรนะคะ เช่นขึ้นบ้านใหม่ ออกรถใหม่ หรือว่าเปิดใช้กระเป๋าสตางค์ใหม่แบบนี้นะคะ ได้หลากหลายงานแต่งงาน งานบวช งานอะไรต่างๆ สามารถเลือกแล้วก็วางฤกษ์ได้ด้วยตัวเองได้ ในบางอย่างที่เราว่าไม่จำเป็นต้องไปถามผู้รู้ก็ได้นะคะ ในสิ่งง่ายๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็อีกข้อคิดอย่างหนึ่งก็คือ ท่านสามารถใช้เป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมก็ได้นะคะ แต่ให้ดูวันเป็นมงคลแบบนี้ และให้ดูวันดีวันเสียของแต่ละเดือนด้วยนะคะ ถ้าเราจะใช้ฤกษ์นี้ก็คือให้ดูว่า สมมติว่าเดือนนี้มีวันเสียอะไรบ้าง เราก็มาดูค่ะว่าไม่ให้มันตรงกับวันเสีย อาจจะขึ้น 1 ค่ำแต่ว่าเป็นวันดีที่ไม่ได้ตรงกับวันเสียของประจำเดือนแบบนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้วางฤกษ์เนาะ ฤกษ์งามยามดี วันชัยฤกษ์ง่ายๆด้วยตัวเองเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ หมอณีจะมาตอบให้ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดกระดิ่ง ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข มีความสำเร็จ มีความรื่นเริงบันเทิงใจ มีความโชคดีนะคะ ในทุกสิ่งในชีวิต ก็พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ